โดยนายกแพทองธารได้ให้การต้อนรับประธานกรรมการบริหารบริษัทโตโยต้ามอเตอร์คอร์ปอเรชั่นประเทศญี่ปุ่น คุณอากิโอะ โตโยดะนะครับ ซึ่งท่านนายกก็กล่าวต้อนรับแล้วก็ยินดีที่ได้พบกับประธานกรรมการบริหารโตโยต้ามอเตอร์คอร์ปอเรชั่นจากญี่ปุ่น โดยรัฐบาลพร้อมแลกเปลี่ยนความคิดเห็นให้สอดคล้องกับความต้องการ ทั้งจากผู้ผลิตในอุตสาหกรรมยานยนต์และผู้ซื้อ เพื่อบรรลุผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจร่วมกัน รัฐบาลให้ความสำคัญกับการส่งเสริมการลงทุน พร้อมให้ความเชื่อมั่นกับการสนับสนุนภาคการผลิตของญี่ปุ่นในเมืองไทย ตลอดจนผู้ประกอบการไทยที่อยู่ในอุตสาหกรรมต่อเนื่อง และผู้ผลิตชิ้นส่วนภายในประเทศไทย ให้สามารถแข่งขันและพัฒนาอุตสาหกรรมใหม่ได้อย่างยั่งยืน โดยเฉพาะการพัฒนาอุตสาหกรรมยานยนต์ไฟฟ้าหรือ อี วี ควบคู่ไปกับการส่งเสริมการใช้พลังงานสีเขียว ด้านประธานกรรมการบริหารของ โตโยต้ามอเตอร์คอร์ปอเรชั่น นะครับ ก็ได้กล่าวขอบคุณนายกและรัฐบาลไทย ที่ให้การสนับสนุนโตโยต้ามาอย่างยาวนาน โดยโตโยต้าเขาดำเนินธุรกิจในไทยมาแล้วนานกว่า หกสิบ ปีครับ และมีประเทศไทยเป็นฐานการผลิตที่สำคัญของโตโยต้า สำหรับกลุ่มรถยนต์เพื่อการพาณิชย์ รวมไปถึงยานยนต์ประเภทอื่น ซึ่งบริษัทเชื่อมั่นในชิ้นส่วนในการประกอบรถยนต์ที่มีคุณภาพ และมาตรฐานการผลิตร่วมกับไทย ที่ญี่ปุ่นให้การยอมรับในมาตรฐานเดียวกันกับโตโยต้าประเทศญี่ปุ่น และยินดีที่จะร่วมมือกับรัฐบาลไทย ในการส่งเสริมภาคการผลิต และการส่งออกอุตสาหกรรมยานยนต์ในไทย ให้เติบโตอย่างต่อเนื่อง โอกาสนี้ครับทั้งสองฝ่ายได้หารือกันถึงแนวทางส่งเสริมอุตสาหกรรมยานยนต์ในไทย เห็นพ้องต้องกันถึงการจัดทำนโยบายและมาตรการต่างๆ ให้สอดคล้องกับความต้องการของกลุ่มตลาดผู้ใช้รถยนต์ และลูกค้าในกลุ่มผู้ประกอบการ โดยเฉพาะการผลิตรถยนต์ประเภทไฮบริดนะครับ ซึ่งนายกก็เน้นย้ำว่ารัฐบาลพร้อมอำนวยความสะดวกให้กับผู้ผลิตรถยนต์ ผู้ผลิตชิ้นส่วนรถยนต์ในประเทศ เพื่อรักษาอุตสาหกรรมยานยนต์ในไทย ขณะเดียวกันครับ ทางด้านของคุณเอกนัฏนะครับ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมเปิดเผยว่า คุณอากิโอะเข้าหารือกับนายก และได้รับคำยืนยันว่าทางโตโยต้าจะรักษาฐานการผลิตรถยนต์ในประเทศไทย พร้อมนำเม็ดเงินมาลงทุนไม่ต่ำกว่า ห้าหมื่นห้าพัน ล้านบาท เพื่ออัปเกรดสายการผลิตไปสู่รถไฮบริด ซึ่งจากเดิมที่เป็นฐานการผลิตของเครื่องยนต์สันดาปภายใน ก็จะมีการเพิ่มเติมใน